สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเว็บเคมอีกแล้วนะครับซึ่งจะเป็นเว็บเคมที่มีชื่อว่า BitToken นะครับผมใครที่ยังไม่มีตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับผมเพราะว่า เป็นเว็บไซต์ตัวใหม่ที่ ก็ยัง test อยู่นะครับผมหมายถึงว่า test การยืดระยะในการเปิดเว็บไซต์นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างมาแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ก็จะเป็นเว็บไซต์ใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวเราจะมา test พร้อมกันว่ามันสามารถอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับแล้วก็ข้างในมีการอะไรมีอะไรอัปเดตใหม่มั่งนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสามารถกดคำว่า sign up ตรงนี้ได้เลยนะครับ กด sign up ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ลองสมัครเข้ามาเล่นกันดูนะครับผม ก็วิธีการสมัครนะเพื่อนๆนะครับใส่อีเมลตรงนี้นะครับได้เลยแล้วก็ password อีเมลตรงนี้นะครับเป็นอีเมลที่ผมแนะนำให้เป็นอีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay นะเพื่อที่จะง่ายต่อการถอนนะครับแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการโดนแบนด้วยนะครับ โอเคก็พอใส่เสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนมาแก้ captcha ตรงนี้1ครั้งกด Sign up ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็เข้าสู่หน้าล็อกอินได้เลยนะครับ พอเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือสามารถเปิดใน Brave Browser ได้นะครับเขาจะบล็อกโฆษณาให้เรานะครับใครที่ยังไม่มีเบราว์เซอร์ Brave Browser นะครับผมก็สามารถไปโหลดได้ใน Play Store หรือว่า App Store นะครับสมมุติ กดเข้าไปใน Play Store นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า Brave Browser นะครับผมหรือว่า Brave สั้นๆก็ได้นะครับก็ไปที่ นี่แล้วก็กดอัพแล้วก็กดโหลดตัวนี้มาใช้แทนพวก Chrome ได้เลยนะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือเอาเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับผมมาเปิดเว็บไซต์ตัวนี้นะเพื่อที่จะบล็อกโฆษณาให้เราเคลมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับวิธีการนะครับก็เป็นการเปิดปิดตรงนี้นะครับเว็บไซต์ตัวไหนที่เราไม่สามารถใช้กับ Brave ได้ให้เพื่อนๆนะครับปิดสวิตช์ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เว็บไซต์ตัวนั้นก็จะใช้ได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าเว็บไซต์ตัวไหนที่สามารถเปิดตัวนี้ได้ให้เพื่อนเปิดไว้นะเพราะว่า เขาจะบล็อกโฆษณาที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับทำให้เราเคลมได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับไม่มีโฆษณากวนใจแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูวิธีการกันนะครับไปที่อันดับแรกเลยไปที่ View Ad ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Serve As นะครับ Serve As กับ Windows Ads ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำเหมือนกันนะครับผมเป็นการดูโฆษณาหรือการดู Ad หรือการดู Ad นะครับผม ad โฆษณาที่ทางเว็บไซต์ต่างๆที่เขาเอามาลงโฆษณาด้วยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่น สมมุติว่าผมดูโฆษณาตรงนี้15วินาทีเราจะได้เหรียญ 2,700 เหรียญตรงนี้นะครับกด View Ad ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับสังเกตเพื่อนๆสังเกตด้านบนตรงนี้ จะมีการนับถอยหลังตรงนี้ให้เรานะครับ เมื่อครบแล้วเขาจะขึ้น captcha มาให้เรานะครับ ส่วนเว็บไซต์พวกนี้เขาก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ เข้ามา ทำการสปอนเซอร์ของเว็บไซต์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อโปรโมทนั่นเองนะครับ โอเค กด verify แล้วก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับ เขาก็จะให้เหรียญเรามาแบบนี้ แบบนี้เลย นะครับ โอเค ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับ เหรียญเขาก็จะโยกไปอยู่ด้านบนนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค มาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ ไปดูที่ Faucet ตรงนี้ Faucet ตรงนี้ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเคลมนะครับผมครั้งละ 2,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดในการเคลมนะครับ ก็คือเคลมได้ทั้งวันเลย ถ้าสมมติว่าเรามีเวลาว่างนะครับ กดแก้ captcha 1ครั้งนะครับ แล้วก็กดตัวเลขนะครับผม 6 3 5 นะครับ 6 3 5 เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีปุ่มให้เรากดรับเหรียญนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเหรียญตรงนี้เขาก็จะโยก เข้า balance ของเรานะครับ เข้าสู่กระเป๋า balance ของเราตรงนี้ นะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของ short link นะครับ ผมจะทำ3ส่วนนะครับ เพื่อที่จะง่ายแล้วก็สามารถไปทำเว็บไซต์อื่นได้ทันเวลานะครับ เพราะว่าผมมีค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้เวลาเว็บหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีนะครับ ถึง 15 ไม่เกินนี้นะครับผม ส่วนใครที่จะเล่นเว็บไซต์ตัวไหนตัวหลักนะครับ ก็ให้เคลมตัวนั้นเป็นหลักก่อน ถ้ามีเวลาว่างก็ค่อย ไปเคลมเว็บไซต์อื่นเพิ่มนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Visit Short Link จะได้ 1,000 โวลต์พลังงาน เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใช้ด้วยว่าใช้ยังไงนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเหรียญที่เราสามารถพร้อมถอนเข้าได้เลยนะครับ ถอนเข้าธนาคารถอนเข้า กระเป๋า Faucetpay ได้เลยนะครับ กด Visit Short Link ตรงนี้ แล้วก็กด ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ก็ Brave บางตัวนะครับ ก็สามารถเปิด short link บางตัวก็สามารถเปิดใน Brave ได้เนาะก็ตัวไหนเปิดได้ก็ให้เพื่อนเปิดไว้นะ เพราะว่าเราเคลม short link ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม ไม่เสียเวลาในการมานั่งให้โฆษณาเด้งนะครับผม กด continue กด click here to continue ด้านบน นะครับ รอ 10 วินะครับ โอเค พอครบ 10 วิแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนกด get link ตรงนี้ได้เลย เหรียญเขาก็จะเด้งแบบนี้ให้เรานะครับผมก็เข้าสู่กระเป๋าของเราเรียบร้อยนะครับ สามารถเลือกทำได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนต่อไปนะครับ มาดู quest ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็น quest ประจำวันนะครับ ผมก็จะรีทุกๆ 7 โมงเช้านะครับ ผมก็ใครที่ทำ faucet ครบ 15 ครั้งนะครับ ก็จะได้รับพลังงาน 1,000 แล้วก็จะได้รับเหรียญ 800 แบบนี้นั่นเองนะครับ การกดรับก็คือให้เพื่อนสมมติว่าผมทำ short link ครบ 1 ครั้งนะครับ ก็มากดรับตรงนี้นะครับ มันจะติ๊กถูกแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราทำครบแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยก็เป็นแบบนี้นะครับ ลองเข้ามาทำกันดูนะครับ ตาม quest ของเขาเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ Auto Faucet ตรงนี้ที่ผมได้บอกไปนะครับโวลต์หรือว่าพลังงานจะเอามาใช้กับส่วนนี้นะครับ รู้สึกว่าการใช้นะครับก็คือ 1,000 โวลต์จะใช้ได้ 1 ครั้งนะครับผม แล้วก็มันจะเป็นการขุดให้เรานะครับผมใน 1 ครั้ง 25 วิ เราจะได้อยู่ที่ประมาณ 325 เหรียญตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเด้งยังไงนะครับ ก็จะเด้งแบบนี้นั่นเองนะครับผม ก็เขาจะเด้งจนกว่าพลังงานเราจะหมดนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการถอนนะครับ ไปที่ตรงนี้ คำว่า withdraw นะครับ การถอนตรงนี้นะครับก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนใส่อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ใส่จำนวนเหรียญที่เราต้องการถอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ เขาขึ้นแจ้งว่าเราสามารถถอนเหรียญไหนได้นะครับ ตอนนี้เหมือนเขาเติมหมดแล้วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขายังถอนได้ ตามปกติไหมนะครับผม ก็มา test ถอนด้วยกันเลยนะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test TRX ดูนะครับ วิธีการก็คือถ้าเพื่อนๆอยากถอน TRX ให้เพื่อนติ๊ก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ อัตราส่วนเขาจะบอกเลยว่าเราได้เท่าไหร่ อย่างเช่นตรงนี้เราได้ 7.9 TRX นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หลังจากที่เราใส่อีเมลเสร็จแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กดคำว่า withdraw ลอง test ดูนะครับ test พร้อมกัน โอเค ถ้าสมมุติว่าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเขา โอนเข้ากระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในกระเป๋าของเราก็จะเป็น0นะครับ โอเค ก็เข้าไปดูเลย วิธีการเช็คก็คือให้เพื่อนนะครับ มาที่กระเป๋า Faucetpay แล้วก็ refresh 1 ครั้งนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง refresh 1 ครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็เข้ากระเป๋าทันทีเลย Bittaken นะครับ Bittaken แล้วก็เข้ากระเป๋าที่ 7.9 TRX ไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่ ซาโตชิเดียวนะครับ ก็ถือว่า ยังเป็นเว็บไซต์ใหม่ที่น่าจับตามอง แล้วก็น่าสะสมไว้เป็นเว็บเคลมหลักนะครับ เพราะว่ายังเคลมแล้วก็ถอนได้ทันทีอยู่นะครับ โอเค ก็เว็บไซต์ตัวนี้ก็ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็เดี๋ยวดูระยะยาวว่าเขาจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ